คำนามในภาษาเยอรมันนะครับ ที่เป็นเพศ das มีอะไรบ้างนะครับ รวบรวมกันเอาไว้แล้วในคลิปนี้นะครับ จะคัดมาเฉพาะคำศัพท์ที่คาดว่าเราจะได้เจอได้ใช้บ่อยๆในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ Das Haus die Häuser บ้านหนึ่งหลังนะครับ เรียกว่า das Haus พหูพจน์หลายๆหลังเราเรียกว่า die Häuser Das Auto die Autos รถยนต์นะครับหนึ่งคันเรียกว่า das Auto หลายๆคันเราเรียกว่า die Autos เติม s เข้าไปด้านหลังนะครับ Das Fahrrad die Fahrräder จักรยานหนึ่งคัน das Fahrrad หลายๆคันใส่ Umlaut กลายเป็น die Fahrräder แล้วก็มี er อยู่ด้านหลังของคำว่า Rad นะครับ die Fahrräder จักรยานหลายคัน คำศัพท์ต่อมา das Handy โทรศัพท์มือถือนะครับพหูพจน์หรือว่าหลายๆเครื่องเราเรียกว่า die Handys เติม s เข้าไปด้านหลังเช่นเดียวกันครับ die Handys das Handy Handy Handys Das Buch B U C H นะครับ Buch die Bücher พหูพจน์ของคำว่าหนังสือนะครับใส่ Umlaut สระอูกลายเป็นสระอืนะครับ Buch Bücher ถึงเวลาอาบน้ำนะครับ das Handtuch แปลว่าผ้าเช็ดตัวนะครับพหูพจน์นะครับหรือว่าผ้าเช็ดตัวหลายผืนเราเรียกว่า die Handtücher คล้ายๆกับหนังสือนะครับใส่ Umlaut แล้วก็ er Handtuch Handtücher คำต่อมา das Sofa die Sofas อันนี้ก็ง่ายอีกแล้วนะครับเติม s เข้าไปด้านหลังโซฟาหนึ่งหลัง Sofa das Sofa หลายหลายหลัง die Sofas Sofa Sofas Das Papier die Papiere Papier Papiere แปลว่ากระดาษนะครับ คำนามคำต่อมานะครับที่เป็นเพศ das หรือว่าเพศกลางนะครับ das Bild B I L D นะครับพหูพจน์นะครับรูปภาพหลายๆรูปภาพเราเรียกว่า die Bilder das Bild die Bilder มาต่อกันที่คำว่า das Foto พหูพจน์คือ die Fotos แปลว่าภาพถ่ายนะครับซึ่งแตกต่างจาก das Bild แปลว่ารูปภาพนะครับคำก่อนหน้านี้ Foto Fotos คำนามเพศกลางต่อมานะครับมาที่โต๊ะอาหารกันบ้าง das Messer die Messer นะครับ Messer Messer เอกพจน์กับพหูพจน์หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับกับคำว่ามีดนะครับจะเป็นด้ามเดียวหรือว่าหลายด้ามนะครับก็เขียนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน das Messer die Messer คำต่อมา das Glas die Gläser แก้วนะครับหนึ่งใบเรียกว่า das Glas หลายๆใบใส่ Umlaut กลายเป็น die Gläser แล้วก็มี er ลงท้ายด้วยนะครับ มาที่ห้องนอนบ้างนะครับ das Kissen die Kissen K I S S A N Kissen แปลว่าหมอนนะครับหลายๆใบนะครับหมอนหลายใบเรียกว่า die Kissen das Kissen die Kissen คำต่อมา das Bett แปลว่าเตียงนะครับพหูพจน์เป็น die Betten เติม en ด้านท้ายนะครับ das Bett die Betten Das Kabel die Kabel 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 K A B E L Kabel นะครับก็คือสายเคเบิลหรือไม่ก็คือสายไฟฟ้านั่นเอง คำต่อมานะครับ das Regal R E G A L Regal แปลว่าชั้นวางของนะครับถ้าเกิดเป็นหลายๆอันนะครับก็คือ die Regale เติม a ตัวเดียวตัวท้ายนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งพยางค์ Also das Regal die Regale Das Geschirr die Geschirre Geschirr Geschirre แปลว่าจานหรือแปลว่าชามนั่นเองนะครับ G E S C H I Doppel R R 2ตัวนะครับคำนี้ Das Besteck die Bestecke Besteck die Bestecke Besteck นะครับ das Besteck แปลว่าช้อนส้อมนะครับ แต่ของฝรั่งก็คือมีทั้งช้อนส้อมมีดนะครับ3อย่างรวมเป็น1ชุดนะครับ เรียกว่า das Besteck เป็นพหูพจน์ก็จะเป็นเติม a ลงท้ายกลายเป็น Bestecke อุปกรณ์ในบ้านนะครับทีวีหรือว่าโทรทัศน์นะครับ das Fernsehen F A R N Fern รากศัพท์คือห่างไกลนะครับคำนี้เจอกับคำว่า sehen ที่แปลว่าดูกลายเป็น das Fernsehen TV นะครับ Das Brot die Brote ขนมปังก้อนใหญ่นะครับเรียกว่า das Brot ถ้าซื้อ2ก้อนก็จะเรียกว่า zwei Brote Das Brötchen die Brötchen จากคำเมื่อสักครู่นะครับ Brot เติม umlaut กลายเป็น Bröt แล้วก็เติมคำว่า chen เข้าไป C H A N ออกเสียงว่า chen Das Brötchen แปลว่าขนมปังก้อนเล็กพหูพจน์ก็เหมือนเดิมเลยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับคำที่ลงท้ายด้วย chen นะครับ Das Brötchen die Brötchen Das Ei die Eier Ei Eier แปลว่าไข่นะครับ ฟองเดียวนะครับก็คือพยางค์เดียวคือสระ I A E นะครับส่วน2ฟอง3ฟองขึ้นไปเรียกว่า die Eier Das Eis คำนี้ก็เช่นเดียวกันครับแปลว่าไอศครีมนะครับคล้ายๆกับคำว่า I เมื่อสักครู่เติม s เข้าไปนะครับเป็นอีกคนละความหมายกันเลยนะครับจาก I แปลว่าไข่ แต่พอเติม s กลายเป็น das Eis แปลว่าไอศครีมหรือไม่ก็คือไอติมนั่นแหละครับ Das Geld คำนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแปลว่าเงินนะครับ Das Geld G E L D Geld ตัว D ตัวท้ายนะครับออกเสียง T G E L 3 ตัวแรกก็ออกเสียงเป็น G E G ตัว L ลิ้นกระดกขึ้นมากลายเป็น Geld Das Geld แปลว่าเงิน Das Wasser W A S S E R สองพยางค์นะครับ W A ก็ว่า Doppel S ก็เป็น was E R ลงท้ายก็อีกหนึ่งพยางค์นะครับออกเสียง er เสียงไม่ขาดนะครับเป็นเสียง er แบบไม่ขาดสะบั้นกลายเป็น das Wasser was ออกเสียงสั้น ser ออกเสียงยาว das Wasser แปลว่าน้ำครับ Das Obst Obst O B S T Obst แปลว่าผลไม้นะครับเวลาออกนะครับมี3จังหวะจังหวะแรกคือ O B ออกเสียง ob ปากปิดนะครับที่ตัว B นะครับ แล้วก็ออกเสียง s ของตัว s แล้วก็ t ของตัว t ได้เป็น Obst แปลว่าผลไม้นะครับ das Obst คำต่อมานะครับมีผลไม้ก็ต้องมีผักนะครับคำว่าผักภาษาดอยช์เรียกว่า das Gemüse G E M U S E สามพยางค์นะครับพยางค์ที่1 G พยางค์ที่2มีเสียงอุมเล้าคือเสียง U M U กลายเป็น mu พยางค์สุดท้าย S A ออกเสียงขาดสะบั้นนะครับเป็น z das Gemüse Gemüse แปลว่าผักครับ ต่อจากผักนะครับ das Wetter W E T T E R Wetter แปลว่าสภาพอากาศ Also das Wetter ถ้าจะบอกว่าวันนี้อากาศดีก็ต้องพูดว่า das Wetter ist heute sehr gut Das Salz S A L Z นะครับพยางค์เดียวนะครับคือสระอาออกเสียงสั้นเนื่องจากตัวสะกดมี2ตัวคือ L กับ Z นะครับ Das Salz แปลว่าเกลือ Das Getränk die Getränke เครื่องดื่มนะครับ ชนิดเดียว das Getränk หรือว่าพูดรวมๆนะครับเรียกว่า das Getränk แต่ถ้าจะบอกว่าหลายๆ ชนิดนะครับ มีเครื่องดื่มหลายชนิด ก็จะเรียกว่า die Getränke เป็นพหูพจน์ Das Café die Cafés เติม s นะครับ Café C A F A A ตัวนี้มีอักซองนะครับ เป็นตัวคล้ายๆกับ Umlaut ของภาษา Französisch คือภาษาฝรั่งเศสนะครับ ออกเสียงว่า Café แปลว่าร้านกาแฟ หลายๆ ร้านก็เติม s ครับ Das Café die Cafés ออกจากร้านกาแฟไปร้านอาหารครับ Das Restaurant die Restaurants นะครับ เติม s เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่คำที่หยิบยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะครับ เวลาทำเป็นพหูพจน์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับครูย้ำว่าส่วนใหญ่ไม่ได้100%จะต้องเติม s ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ Restaurant Restaurants ร้านอาหาร Das Kaufhaus die Kaufhäuser Kaufhaus แปลว่าห้างสรรพสินค้า หรือแปลว่าห้างนั่นแหละครับ Die Kaufhäuser ก็คือหลาย ๆ หลังนั่นเอง Das Kino die Kinos โรงภาพยนตร์นะครับ Das Kino เป็นเอกพจน์นะครับ ถ้าหลาย ๆ โรงนะครับ ก็เติม s นะครับ เป็น die Kinos Kino Kinos โรงภาพยนตร์ ฉันไปโรงภาพยนตร์จะพูดง่าย ๆ ว่า Ich gehe ins Kino Ich gehe ins Kino ครับ Das Theater die Theaters แปลว่าโรงละครนะครับ ต่างจาก Kino นะครับ Kino คือโรงหนังนั่นเอง ส่วน Theater ก็คือโรงละคร Das Krankenhaus, die Krankenhäuser. Krank แปลว่าป่วยนะครับรากศัพท์ K R A N K krank ส่วน Krankenhaus แปลว่าโรงพยาบาล หลายๆ หลังก็จะเป็น die Krankenhäuser. Das Altenheim, die Altenheime คำนี้นะครับคำว่า alten รากศัพท์ alt alt แปลว่าเก่าหรือแปลว่าแก่นั่นเอง ส่วน Altenheim คำว่า heim คล้ายๆกับคำว่า home ในภาษาอังกฤษนะครับ สะกดด้วย 4 ตัว H A I M การออกเสียง H A I ออกเสียงเป็นสระไอเป็น ไฮนะครับ แล้วก็ตัว M ทำให้ปากเราปิดนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า Altenheim บ้านพักคนชราเวลาออกเสียงนะครับ พยางค์ที่ 3 ปากจะต้องปิดนะครับ เป็น das Altenheim พหูพจน์ก็เติม a เพิ่มมาอีกหนึ่งพยางค์กลายเป็น die Altenheime. สถานที่ที่เป็นเพศ das เพศกลางคำต่อมานะครับ das Rathaus นะครับ เราอาจจะต้องไปติดต่อเรื่องเอกสารนะครับที่ Rathaus นะครับพหูพจน์คือ Rathäuser ศาลากลางหรือว่าสำนักงานเขตนะครับ ถ้าจะเทียบกับบ้านเราหรือว่าที่ว่าการอำเภอนั่นเอง Rathaus, die Rathäuser. Das Amt, die Ämter. A M T 3 ตัวเท่านั้นนะครับ 1 พยางค์ Amt แปลว่าหน่วยงานราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ausländeramt ว่าด้วยเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะครับ หรืออาจจะเป็น Ausländerbehörde คำนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ Ausländeramt หรือว่า Ausländerbehörde ก็คือหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบหรือว่าให้บริการกับผู้อาศัยที่เป็นชาวต่างชาติในเยอรมันนะครับ Also das Amt, die Ämter แปลว่าหน่วยงานราชการนะครับ เติม Umlaut เสียง Amt เปลี่ยนเป็นเสียง Amt แล้วก็เติม er ลงท้ายกลายเป็น Ämter. Das Zimmer, die Zimmer, Z I M M E R Zimmer แปลว่าห้องนะครับ ห้องเดียวหรือว่าหลาย ๆ ห้องก็เป็น Zimmer เหมือนกัน เติม Umlaut หรือว่าเติมอะไรตัวท้ายนะครับ กลายเป็น Zimmer เหมือนเดิมนะครับ Das Zimmer, die Zimmer แปลว่าห้อง เดินทางมาถึงคำสุดท้ายแล้วนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นเพศกลางนะครับ เพศ das นั่นคือคำว่า das Büro B U B R O R das Büro พหูพจน์นะครับ ลืมบอกไป das Büro แปลว่าห้องทำงานหรือว่าออฟฟิศนั่นเอง พหูพจน์ของมันเติม s นะครับ เป็น die Büros das Büro die Büros ห้องทำงานนะครับ Also, das geht zu Ende jetzt สำหรับคำนามที่ควรรู้ในภาษาเยอรมันนะครับ ที่เป็นเพศกลางหรือว่าเป็นเพศ das นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าอยากจะจำให้ได้นะครับ ต้องดูกันสัก 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ แล้วก็เอามาเขียนนะครับ คือ schreiben นะครับ mithören นะครับ ก็คือฟังไปด้วย แล้วก็ mitschreiben แล้วก็เขียนลงไปด้วยนะครับ ถ้าให้ดีก็คือพูดตามไปด้วยคือ nachsprechen รับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ Auf Wiedersehen, vielen Dank, tschüss.